การวิทยุนะคะอยู่สิบห้าคนนะคะ ก็จัดกิจกรรมต่อมา ก็มาจัด
นี้นะครับท่าน ประชาสัมพันธ์จังหวัดพร้อมด้วยคณะนะครับผู้สื่อข่าวนะครับจากจังหวัดยโส
มันน่าจะเป็นแนวนี้มากกว่าค่ะ มันน่าจะเป็นแนวนี้ค่ะ และค่ะ แล้วก็พับทบให้มันเป็นสามสามท่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเอามา
ผ้าที่ขายนั่นก็จะเป็นผืนละสองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยบาทครับซึ่งมันเป็นสีธรรม
นะครับตอนนี้ กับผมก็เพิ่งบ้านนะครับคุณพ่อ อาคมมาดลนะครับซึ่งคุณแม่ประภัส
ย่อยต่อนะคะศูนย์แปด
นะครับซึ่งเราเราได้มาขับเคลื่อนตรงนี้ ประมาณสามสิบปีแล้ว
สงสัยตัวใดอยากรู้ตัวใดก็สอบถาม
ค่ะเด้อ เรื่องเบิ่งขอโทษค่ะ
จากเขตนั้นนะครับปีนี้ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดหนึ่งสี่สองนะครับชุมชนไหนนะครับหรือ
ผสมกันแล้วมาฟิกด้วย
ส่วนนี้นะครับเราก็ มีการเลี้ยงไก่มาก่อน ด้านหน้าเวลาประมาณทุ่มครึ่ง ปัดกลางวันนะเอ๊ะค้างคาวนี่มันชอบออกตอนหัวค่ำเนาะ สมัยนั้นก็แสดงว่าค้างคาวช่วยก็ชะนีพวงมณีผมผมปลูก นั่นก็คือหมอนทอง แต่ที่ยากที่สุดก็คือก้านยาว จริงแล้วมันสมควรตัดแต่งจริงแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเอาลูกอยู่นะครับบ้างกินต้นไม้บ้างนะครับก็ผสมผสานกันไปแล้วเราก็ผสม เอาตัวผู้มามา เรื่องของ
ดกดกไหมครับปีนี้
ปีนี้ก็ถ้าเราไม่พัฒนาเนี่ยไม่ได้ นะครับจะเห็นว่าน้ำก็คลองแค่นี้
น้องพาไปดูในกระบวนการ ซึ่งกระบวนการพูดง่ายๆว่า เมื่อปีสองปีก่อนเนี่ยเราก็จะ ฟ้าทลายโจร นะคะ
ก็จะใช้ ในการผลิตยาทั้งหมดนะคะเข้าเส้นทางนี้นะคะส่วนไว้เพื่อรอผลิตนะคะแล้วก็บรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นกล่องด้านนี้
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า
นะคะนี่คือยาที่ใช้ผลิต
ผลิตแล้วเราส่งไปไหน
อันนี้คือขมิ้นชันนะคะที่เราทำการบดแล้วแต่ว่าต้องรออีกรอบเลยไหมคะ
ได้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 
ได้ได้ได้ ผลิตยาต่างๆเราจะรวมไว้ในห้องนี้นะคะ
เดี๋ยว
น้ำที่เป็นยาธาตุอบเชยนะคะที่หลังจากที่เราผ่านกระบวนการต้มกรองนะคะแล้วก็จะควักในบรรจุในหม้อนี้นะคะ ใช้อยู่เป็นปัจจุบันนะคะ ก็จะผลิตครั้งหนึ่งล็อตหนึ่งอยู่ที่ แปดพัน กรัมนะคะ ทีนี้ตัวที่เราทำหรือรายการผ่านมาตรฐานของเรื่องของออร์แกนิกทุกแปลงค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดมีคนอยากเข้ามาร่วมนี้ต้องมีขั้นตอน
สมัครเข้าส่วนส่วนใหญ่สมุนไพรเราก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของความชื้นค่อนข้างที่จะเกินนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมือที่ช่วยในเรื่องของน้ำหนักก็เป็นเครื่องชั่งนะคะ เรื่องของอายุนะคะ ช่วงอายุที่เราคิดว่าเสมือนกับอยู่ในท้องเรา เราก็จะมาดูว่าถ้าสมมติว่าเราให้ตัวเครื่องมือเนี่ยเป็น
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกุดชุมจังหวัดยโสธรนะคะ วันนี้ก็ยินดีที่ทางสื่อมวลชนจังหวัดยโสธรมาเยี่ยมนะคะ โรงงานผลิตยา
ชานี้แหละ นะคะ แล้วก็อันดับที่ห้า ยาในรูปแบบยาน้ำรับประทานนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ก็อยู่ที่โต๊ะนะคะ ก็จะมีนะคะ ตัวนี้ก็นะคะ แล้วก็อันดับสามก็จะเป็นดองนะคะ เป็นรูปแบบขี้ผึ้งเหมือนกัน ตัวนี้จะทา
บ้านได้ โดยเราพรมน้ำให้เปียกชุ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็นึ่งถ้าบ้าน
ก็คิดว่าในอนาคตก็จะมีการส่ง
โอเคเคสนี้เสร็จแล้ว